มีกะเหรี่ยงอยู่ไหมที่นี่
มีค่ะ ที่ฝั่งนู้นค่ะ
ฝั่งไหน ฝั่งนี้
ฝั่งสะพานแดงนั่นนะคะ
โอ้ฝั่งนู้นเป็นกะเหรี่ยง
ค่ะ
แล้วฝั่งมอญ
ฝั่งมันฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งมอญเป็นนี้
ค่ะ
มอญกับกะเหรี่ยงเนี่ยทะเลาะกันไหม
ไม่ค่ะ
ลุงมีโอกาสมาเที่ยวสะพานมอญ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอสังขะจังหวัด กาญจนบุรี
ค่ะ
แล้วที่อาสามาเป็นไกด์หรือมาสัมภาษณ์ในครั้งนี้ จะเล่าเรื่องอะไร
เล่าเรื่องความเป็นมาสะพานไม้มอญค่ะ
แล้วความเป็นมาก่อนที่จะเล่าเรื่องความเป็นมาเนี่ยมันต้องทราบประวัติของพิธีกรหรือว่าของผู้เล่าก่อนสิ
ก็หนูก็ต้องแนะนำตัวก่อน
อ่าลองดูว่าเป็นใครมาจากไหนทำไมจึงมาทำหน้าที่ตรงนี้
ค่ะที่ก่อนที่จะเล่านะคะ ขอแนะนำตัวชื่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเปรี้ยวนะคะ หนูชื่อค่ะหนูมาจากพม่าค่ะ แต่พ่อกับแม่หนูเกิดที่ พม่าแต่หนูเกิดที่เมืองไทยค่ะ ค่ะหนูอายุเก้าขวบนะคะ ค่ะที่เดี๋ยวหนูจะเริ่มเล่าเลยนะคะค่ะพระส้นสุดของสะพานไม้นะคะ มีความยาว สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรค่ะ
สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเมตร
ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนยาว แปดร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ แล้วตอนนี้เขาตัดทิ้งเป็น สี่ร้อยสี่สิบ เจ็ด เมตรค่ะ เพราะเขาจะสร้างรีสอร์ทอยู่ด้านบนมันเป็นสะพานที่อันดับสองของโลกค่ะ อันดับหนึ่งอยู่ที่ประเทศพม่าค่ะ ประเทศชื่อสะพานอุเบค่ะ ค่ะเขาเริ่มก่อสร้างนะคะ เมื่อปีพศสองห้าสองแปดค่ะ รายมีชุนชุนชาวมอญทั้งหมด สี่ร้อย กว่าคนนะคะ สร้างด้วยไม่คิดค่าแรงค่ะ สร้างได้เพื่อถวายหลวงพ่อตามาลูกศรค่ะ หลวงพ่อเป็นคนคิดค้นออกแบบมาทั้งหมดเลยนะคะ มีไม้แดงกับไม้สักค่ะ ค่ะตัวไม้แผ่น สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แผ่นรวมต้นเสา สองพันเจ็ดร้อย ต้นรวมต้นเสาหงสี่สิบหงค่ะ ค่ะตะปูทั้งหมด หกหมื่น ตัวค่ะ
ตะปูหกหมื่นตัว
ค่ะ
ใช้ตะปูทั้งหมดนะนะ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะที่นี่นะคะจะมีฝั่งสัญชาติค่ะ มีมอญมีไทย มีกะเหรี่ยงค่ะ ฝั่งมอญนะคะ ช่วงเช้ามีอาหารตักบาตรค่ะ พระมาประมาณหกโมงสี่สิบห้าถึงเจ็ดโมงค่ะ ฝั่งไทยทุกวันเสาร์อาทิตย์มีถนนคนเดินค่ะ ส่วนฝั่งกะเหรี่ยงวันพฤหัสมีตลาดนัดวัดศรีสวัสดิ์คีรีค่ะ ที่หาดส่วนล่างค่ะเสียมตาด้านนู้นค่ะ จะไม่ใช่รีสอร์ทค่ะ ค่ะมันคือจุดชมวิว
แล้วรีรีสอร์ทฝั่งนี้นี่ส่วนมากเป็นของมอญเป็นของพม่าเป็นของกะเหรี่ยงหรือว่าเป็นของไทย
ของไทยค่ะ
ฝั่งนี้ก็เป็นของไทย
ค่ะ เป็นประเทศไทยหมดเลยแต่มันถ้าเป็นชนชาติมอญค่ะ
เชื้อชาติมอญเนี่ยสามารถ ออกบัตรประชาชนของไทยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็ถือสัญชาติมอญ
ใช่ค่ะ
ถือเขาเรียกบุคคลผู้เอ่อ บนภูเขาสูง
ใช่
อ๋อ มีกะเหรี่ยงอยู่ไหมที่นี่
มีค่ะ ที่ฝั่งนู้นค่ะ
ฝั่งไหน ฝั่งนี้
ฝั่งสะพานแดงนั่นนะคะ
อ๋อฝั่งนู้นเป็นกะเหรี่ยง
ค่ะ
แล้วฝั่งมอญ
ฝั่งมันฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งมอญเป็นนี้
ค่ะ
มอญกับกะเหรี่ยงเนี่ยทะเลาะกันไหม
ไม่ค่ะ
คืออยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันแต่บางครั้งเขา
เรียนหนังสือด้วยกัน
ไม่ใช่ค่ะ บางครั้งเขาก็ทะเลาะกัน
อ๋อ อันนั้นเป็นเรื่อง
พม่าพม่ากับมอญยิ่งเข้าไปใหญ่ค่ะ
แล้วมันเป็นยังไงพม่ากับมอญทำไมต้องทะเลาะกัน
เพราะตอนแรกเขาจะดีกันก่อนแล้วเขาก็เขาก็ไม่ถูกกันแล้วเขาเจอเพื่อนใหม่แล้วเขาก็จะไม่ยุ่งกับเพื่อนเก่าแบบนี้ค่ะ
อ๋อเป็นเรื่องของระดับนโยบายระดับประเทศ เออ เด็กๆก็ยังรู้ไม่ลึกเนาะ อ๋อ แล้วตอนนี้อยู่โรงเรียนชั้นไหน
ปีนี้ขึ้นป ห้า
อ๋อ อยู่ป ห้า พูดภาษาไทยได้ ร้องเพลงชาติไทยได้ ก่อนจะจบคลิปนี้ ร้องเพลงชาติไทยให้ฟังสักเพลง
เข้าไปหมดนะคะอยู่ค่ะได้นะคะ
น่าลองสิ ไม่ต้องมองกล้องด้วยดิ
กล้าเหรอ
อย่าอายดิ
ไม่กล้าหรอ
เออเราต้องเป็นผู้กล้า อนาคตเราจะได้ทำงานหน้าสื่อหรือสื่อโซเชียลได้ อยู่ๆอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ ใครจะรู้
หนูเคยถ่ายหนัง
แล้วเคยถ่ายหนังด้วย
ดีแท็กโฆษณา
ในเรื่องอะไร
เรื่องดีแท็กโฆษณาไม้มอน
ไม้มอน อ๋อ แล้วก็ถ่ายหนังในนั้น
ค่ะ
อืม อ้าวอ้าวอ้าว
เขาจ้างให้ถ่ายค่ะ คนละสามพัน
โอ้โห คนละสามพันเดียว อืม สุดยอด สุดยอด เอาเอาก็ขอขอบใจมาก ที่ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนคนไทย หรือว่า เอฟ ซี ของช่องนนท์นาวิน Channel ขอบใจมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ โอเค อันนี้คือรางวัลเล็กๆน้อยๆให้น้องเป็นค่าขนม อ่า
สวัสดีค่ะ
โอเค